สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง CT Story นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเช็คยอดผู้ติดตามและยอดชั่วโมงนะครับ
Okay.
ก่อนอื่นแล้วก็ต้องคลิกไปที่ Chrome นะครับผม แล้วก็คลิกตรงนี้ครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า YouTube Dashboard แล้วก็กดตรงที่ Search เนี่ยครับ ต่อมาแล้วก็คลิกตรงที่ YouTube Dashboard ครับ
Okay.
ถ้าเห็นหน้านี้ก็คลิกตรงจุดสามเหลี่ยมบนขวามือนะครับ แล้วก็จิ้มตรงเว็บไซต์เวอร์ชัน Dashboard ครับ จากนั้นก็คลิกไอ้ตรงตัว S นะครับ นี่ครับ วิธีการเช็คยอดผู้ติดตามเวลาในการรับชมแบบสาธารณะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ